ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เขาล้อมหมวก Let's go ทุกคนรู้กันหรือเปล่าว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไม่ได้มีดีแค่ทะเลนะ แต่ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่มาที่นี่แล้วจะพลาดไม่ได้ ต้องใช้พลังกายและพลังใจเพื่อไปพิชิตมัน อาการเป็นยังไง
เขาเรียกว่าพักเหนื่อย
เตรียมร่างกายพร้อม แล้วลุยไปพร้อมกับพวกเรา กับทริปเขาล้อมหมวกโคตรเหนื่อยเลยเว้ย
โอเคครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สอง ของการ มาเที่ยว อันนี้ก็เป็นเวลา ตีห้าครึ่ง ที่พักของเราก็อยู่ห่างจากกองบินหรือว่าที่ที่เขาปีนเขาประมาณขับไม่ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงหรือหรือแค่ประมาณสิบ สิบห้านาทีหนูจะอยู่ตรงนู่นก็เห็นขาวๆเลยตรงนิ้วผมจะอยู่แถวๆนู้น ก็ เราต้องรีบไปครับเราไม่รู้ว่าคนจะเยอะหรือน้อย ก็ยังไงตอนนี้ขอตัวอาบน้ำเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยว ไปเจอตอน ไป <coughs> เจอข้างล่าง ไปเจอตอนที่เราจะไปกันนะไป น้อยที่ไหนล่ะ เอ้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะเราเร็วรีบไป
มาแล้วขับหา
นี่แหละ รีบไป
มีรถยนต์โอ้โหสวนทุกเลนเลย
เออ ไปยากเลย
นี่เราถึงแล้ว
ไม่มีจุดทิ้งขยะนะครับ ให้นำรถกลับลงมาด้วยนะครับ
นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ เราจะเดินขึ้นแล้ว เมื่อกี้เรารอพวก พวกคน อื่นเขาเดินขึ้นไปก่อนเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มใหญ่ เขาปิดให้ขึ้นเก้าโมง Let's go ครับ มาเราจะเริ่มขึ้นกันแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา
หกโมงสี่สิบ
หกโมงสี่สิบเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่ แต่เราก็จะไม่รีบหรอกนะใช่ป่ะ เราจะขึ้นเรื่อย
ขึ้นลงก็ประมาณสองชั่วโมง ขึ้นด้วยลงด้วยสองชั่วโมง
ๆใช่เดี๋ยวดูว่าเราจะเจอน้องๆตามทางเปล่า ไหวอยู่แล้ว เราไปซ้อมมาแล้วใช่ป่ะ
ตอนที่ไหน
ซ้อมขึ้นในนี่ไง เอเวอเรสต์
โอ้โห
<laughs> ครับ อุ๊ย
เหนื่อยแล้ววะ
เฮ้ยเราจะท้อดิ นี่นะครับทางขึ้น ขอไป ขอเยอะก่อน ไป Let's go อ่ะราคานำ
ตัว
พอเหนื่อย
เหนื่อยนะ
เฮ้ยจริงมันเหนื่อยกว่าตัว เหนื่อยจังวะ แล้วดู โอ้โห เอาเรื่องอยู่ครับทุกคน โอ้โหไม่ใช่เล่นๆเลยนะ คือแบบ เขาเรียกว่า แค่นี้ก็รู้สึกแบบขามันตึงๆแล้ว
ขึ้นไม่ถึงกิโลเลย
นี่ไม่ถึงครึ่งเขาเลยมั้ยเนี่ย
เพิ่งจะขึ้นมา
เฮ้ยแต่จริงไม่น่าสูงเนาะ
ฮะ
พอจะเสียงหอกก็ นี่ขนาดผม เตะบอลทุกวันนะเนี่ย ยังแบบ ดูสภาพ เป็นไงบ้างจ๊ะโอ้ยฟิตอยู่แล้ว สายลุย
สบาย
จะเห็นบนนะ เฮ้ยมาเดี๋ยวตอนนี้ขอเดินก่อนครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศ รอบๆให้ดู
พูดไปหอบไป
อ๋อเขาบอกว่า ห้ามถ่ายรูปนะ ห้ามถ่ายรูปปรากฏสนามบินอ๋อห้ามถ่ายสนามบิน ฮะ
น้ำ
โอ้โหนึกว่าจะแน่
เอาคนเหนื่อยก็ต้องพักดิ ฝืนทำไม
ครับ ถ้าเกิดใครถ่ายรูปก็ต้องแบบระวังระวังนิดนึงนะ ไม่ใช่เขาไม่ให้ถ่ายเลยคือเขาให้ถ่ายได้ แต่อย่าถ่ายเห็นแบบว่า สนามบินของเขา จุดบริการที่สองแล้วคิดว่ามันจะมีจุดบริการทั้งหมดกี่จุด
สิบมั้ง
สิบจุด นี่คือจุดที่สอง
ไม่ลง
โอเคเราไปพิชิตกันครับ อาการเป็นยังไง
เขาเรียกว่าพักเหนื่อย
นี่ครับถุงมือที่เราซื้อมา ถ้าไม่อยากเจ็บมือก็ ซื้อมา ไม่แพงครับเขามีขายข้างล่าง ไปดูกันต่อครับ ในวันนี้
รองเท้าติด
ปีที่แล้ว คือวันที่เรา ไป
ปีที่แล้วมาไหมปีที่แล้วมาด้วยเหรอ
ไม่ได้มา
ฮะ
ไม่ได้มาไอ้นี่เดี๋ยวหัวทีม เดี๋ยวไป
ปีที่แล้วมาในกูหวดเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ลองดีแล้วแหละ
เดี๋ยวลงทางร้านหรอก
นี่มันโหดร้ายเลยเกิน ก็ถ่ายป่ะ
ถ่ายอะไร
เนี่ย ได้แต่โคตรดี
มันมี ตัวหันไปฟังมัน
โอ้โห เฮ้ยเอาละครับเรามาถึง
รีบขึ้นรีบลงเถอะเดี๋ยวร้อน
จะครึ่งทางแล้ว เลยครึ่งทางมาแล้ว แล้วเดี๋ยว อันนี้ น่าจะถ่ายอีกทีนึงเลยคือข้างบน
อืม
โอเค ทางก็จะเป็นอย่างนี้น่าจะถึงแบบว่า ทาง ทางน่าจะเป็นแบบนี้ตลอดทางจนถึงข้างบนเลยครับแต่ไปดูกัน บรรยากาศข้างหลังก็สวย
ข้างบนน่าจะเยอะกว่าตัว
ใช่คนน่าจะเยอะ โอเคเจอกัน ไปน้ำขึ้นหน่อยแล้ว หมาบอกกูก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อ๋อเดินเข้ามา
สวยๆรูปนึงแล้วก็จบ
เข้ามาคุณเข้ามาใกล้ๆนี่ ดูวิวสวย
ไป
ไปกันต่อ ตอนนี้เรา ใกล้ถึง ความจริงละ นิดเดียวครับอึดใจเดียว กินแล้วก็แวะถ่ายรูปกัน
แวะพัก
นิดสองนิด
แวะถ่ายรูปประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่เดี๋ยวข้างบนอีกชั่วโมงหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงคือรอคิวนะ
เรามาทาง เอาแบบทางง่ายๆ ให้แฟนแบบแฟนเราไปทางยากๆพอ อันนี้มันมีแผนการร้ายผมมีแผนครับให้แฟนผมไปแบบว่าที่แบบยากๆผมมาที่ง่ายๆ ไป let's go เออต้องขอแนะนำนะว่า ใครที่แบบว่า ไม่ไหวหรือคิดว่าตัวเองไม่ไหวก็ ไม่แนะนำ หรือถ้าอยากมาลองก็มาลองได้แต่ทางบอกเลยว่าชันมากก็เท่าที่เห็นเห็น ไปในคลิปนะ นี่เดี๋ยวขอตัวปีนขึ้นก่อน สรุปก็คือแฟนผมมาทางนู้นละ ว่าทางนู้นคนมันแน่น โอ้คนแน่นจริง โอ้โห คนเยอะ เยอะจริง ใครใจไม่ถึง ไม่ต้องมา
จุดจุดหกมันมีต้องทำอะไรอ่ะ มีนั่งเฉยๆนะ
หรือว่าต้องเปลี่ยนเชือกก็ได้อ่า
ตอนนี้
เขาเปลี่ยนแล้วอยู่ข้างบน
เพราะว่าฝั่งนี้ก็ชันกว่าปะ
เออ
เออตัวไปขวาเลยนะ
เราไม่ให้ขึ้นสักที
แล้วค่อยแบบไปหลบข้าง
น่าจะต้องขึ้นเหมือนเขาแล้วค่อยหลบปีนเอา
ดึงออกเลยเหรอ
ๆค่อยๆนะครับ
มันลงไม่ได้ไอ้นี่มันเกี่ยวมันจะ
วันนี้ แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับ
เหงื่อเราจะหมดชอบเข้ากระตา
เอายืนรอก่อนรอให้คนเขาลง คน อ่า จริง
ถ่ายกันหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เขาไม่ให้ขึ้นมา ตอนแรกเขาบอกว่าคนเยอะ ก็เลยบอกว่า อ่ะพวกพวกหนูอยู่ข้างบนหมดแล้ว
เขาสลับกัน
ใช่
ขึ้นไปถ่ายเลยไปไปถึงยอดไป
ไม่ต้องรีบพี่
ไปถึงปลายนะ
ถ่ายพี่ด้วย
ถึงแล้ว
ไหวแล้ว
ทุกคน
มีคนอยู่มีมีมี
ครับตอนนี้เราก็ถึงจุดสูงสุดแล้ว
ใช่
ของเขาล้อมหมวก คนก็เยอะ วันนี้ก็แน่นอยู่
มีน้ำก่อน
ใช่เดี๋ยวเราเราจะไปข้างหลังนู้นมันจะมีมุมอีกมุมหนึ่งใช่อีกวิวหนึ่งเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วแล้วก็จะลงละ ร้อนเริ่มร้อนแล้วตอนนี้ประมาณแปดโมงครึ่งละ เริ่มร้อนแล้วกินเลย coffee อ้าว coffee หายว่ะ
แล้วตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้รูปมาพอสมควรแล้ว ใช่
เดี๋ยวลงแล้วค่ะ
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยว
ตอนนี้ประมาณจะเก้าโมงแล้วเดี๋ยวลงละ
เก้าโมงครับ ก็คือน่าจะไม่เกิน น่าจะใช้เวลาลงประมาณ
ลงน่าจะไม่นานมั้ง
ใช่ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า
เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างว่ากี่โมงนี้ตอนนี้ประมาณแปดโมงห้าสิบสี่
ครับแปดโมงห้าสิบสี่
แปดโมงห้าสิบสี่ดูว่าเราจะใช้เวลาแค่ไหนไปนั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวลงแล้วค่ะ
เดี๋ยวลงไปเจอข้างล่างครับไปครับทุกคน ตอนนี้เราก็ลงมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงเป็นไงบ้างตัว
สี่สิบห้าเก้าโมงสี่สิบห้านาที
ใช่ครับเก้าโมงสี่สิบห้าตอนนี้เรียบร้อยครับพิชิตเรียบร้อย
โอ้ยดูน้อง
รับไป
พี่ขาสั้น
ไว้ติดต่อรับได้เลยนะครับแล้วก็
ดูน้อง ลงสี่สิบห้านาทีอ่ะ
ของเขาล้อมหมวก
ประมาณสี่สิบนาที
ใช่ครับขาสั้นเลยโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับรับไอ้นี่ใบ
ใบ cert
ใบ cert ครับ
ไปทุกๆปีนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่ว่าเราได้พิชิตเขามันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราจะเป็นเอ่อโทนสีน้ำเงินนะครับปีนี้ก็จะเป็นสีเขียวเหนียวซับนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
อะถั่วเหรอครับอะถั่วเหรอครับเอ้า
อ่าข้าวโพดเรากินข้าวโพด
อะถั่ว เอาครับพูดไหม ไม่เอาเหรออุ้ย
ตกใจ
ตกใจ
รอเขาพูด ตัวอย่าพูดนะ
อ้าว เอาถั่วไหมครับเอาถั่วไหม เอาไหม ตัวให้ไหม
เราไปให้ก็ได้
โทษเหรอ
ตัวนู่นเขาเอาไปให้นู่นตัวนึง
โอ้ไม่ให้คนอื่น
เอาไปให้คนอื่น
อ่า มีน้ำใจซะด้วย
ใจจริง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ได้ปลาเคอะข้าวโพดอยู่นั่นน่ะ
ข้าวโพด ข้าวโพด
น้องจะกินข้าวโพด ตัวเล็ก
เอานี่มา
ไอตัวน้อยตอนแรกจะลงมาแม่แม่ตบหัวไม่ให้ลง
คืออะไร อ๋อเนี่ยเขาไปให้
ไหนอ่ะ
เอาถั่วไหม ถั่วไหม
ข้าวโพด
ลองหาข้าวโพด อ่า หันหัน
หันแล้วเอี้ยวตัวหัน
โอ้ยจับแบบนุ่มนิ่มมากเลย
ไม่เหมือนลิงแสมเขาช่องกระจก
จับแบบอย่างเงี้ย
อันนั้นดุ อันนี้ก็เรียบร้อยจังเลย ก็มีน้อย
แป๊บนึงลูก แป๊บนึงลูก
เขาจะมือให้
เขาไม่กัดจับเขาได้ค่ะเขาไม่ไม่ดุร้าย
อร่อยไหมครับ
ยังจริง นี่ข้าวโพดไม่หวาน
น้องๆที่นี่ไม่ดุนะคะเอาผลไม้มาให้ได้นะหนูน้องไปกินน้ำ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นไงกันบ้างการเดินขึ้นเขาบอกเลยว่า มันจะต้องเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความพร้อมนิดนึง
ใช่ต้องมีความพร้อม
ใช่ก็จากเห็นไปในคลิปแล้วก็มันมีความแบบความค่อนข้างชัน
ใช่
ชันอยู่
แล้วก็ลื่นด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้ลงมาขาคือแบบสั่นแบบยืนขาเดียวก็สั่นนะครับ
แต่ว่าพอลงมาปุ๊บเขาก็จะมีน้ำขาย
ใช่เขามีน้ำจุดบริการขายน้ำ
พอนั่งกินน้ำเสร็จแล้วปุ๊บก็มาตรงศาลเจ้าพ่อล้อมหมวกเพราะว่ามีข้างแว่นอยู่ข้างหลัง
ใช่มีข้างแว่นเขาหลบ
เชื่องมาก
เขาหลบแดดไงเพราะมันร่มตรงเมื่อกี้ที่เราถ่ายให้ดู
น้อยน้องน่ารักมากเลย
ใช่ครับโอเคครับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้พวกเราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ
เย้
แล้วคลิปหน้าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกก็สามารถติดตามกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับบ๊ายบาย